อ่ะสวัสดีนะคะนักเรียนวันนี้เป็นคลิปที่ สิบสาม นะคะ ในการเรียนวิชาคณิตศาสตร์เพิ่มเติมนะคะ งั้นเรามาเริ่มดูกันเลย วันนี้นะคะเราจะขึ้นเรื่องเลขยกกำลังที่มีฐานอยู่ในรูปการหารของจำนวนหลายจำนวนนะคะอ่ะเรามาเริ่มดูกันนะคะ เมื่อ a และ b เป็นจำนวนใดๆที่ไม่เท่ากับศูนย์นะคะ และ n เป็นจำนวนเต็มเนาะอ่ะเขาบอกว่า a a ส่วน b ทั้งหมดยกกำลัง n จะเท่ากับ a กำลัง n ส่วนด้วย b กำลัง n นะคะ นั่นก็คือให้เราเอาเลขชี้กำลังที่อยู่ด้านนอกเนี้ยคูณเข้าไปกับเลขชี้กำลังเดิมของ a แล้วก็คูณเข้าไปกับเลขชี้กำลังเดิมของ b ที่อยู่ในวงเล็บนะคะ แล้วเราดึงวงเล็บออกเนาะอ่ะตัวนี้นักเรียนจดตามนะคะอ่ะเรามาเริ่มดูกันนะคะอ่ะข้อสองยายจงหาผลลัพธ์เนาะ ข้อสองยายจงหาผลลัพธ์อ่ะเรามาดูที่ข้อหนึ่งย่อยนะคะ ข้อหนึ่งย่อยโจทย์บอกว่าลบสี่อ่ะโทษทีค่ะสี่กำลังลบหนึ่งทั้งหมดยกกำลังสองหารด้วยสองกำลังลบห้าทั้งหมดยกกำลังสองแล้วทั้งหมดยกกำลังสองอีกทีหนึ่งเนาะอ่ะนักเรียนก็ลอกโจทย์แสดงอ่ะเขียนวิธีทำแล้วก็ลอกโจทย์อีกหนึ่งครั้งนะคะอ่ะเรามาดูกันเหมือนอย่างที่ครูเคยสอนว่าถ้าเห็นเครื่องหมายหารอ่ะให้เราเขียนเป็นเศษส่วนมาเรามาเริ่มเขียนเป็นเศษส่วนนะคะ ก็จะได้เป็นสี่ยกกำลังลบหนึ่งทั้งหมดยกกำลังลบสองหารด้วยหารด้วยอ่ะสองยกกำลังลบห้าทั้งหมดยกกำลังสองแล้วทั้งหมดนี้ยกกำลังสองอีกหนึ่งครั้งนะคะอ่าต่อไปเราก็เอาเลขชี้กำลังที่อยู่ด้านนอกและอยู่ด้านในมาคูณกันถูกไหมคะ ถ้าเลขยกกำลังซ้อนกันให้เราเอาเลขชี้กำลังมาคูณกันนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะได้เท่ากับสี่ยกกำลังสองส่วนด้วยสองยกกำลังลบสิบแล้วทั้งหมดยกกำลังสองเนาะอ่าคราวนี้เราได้แบบนี้ปุ๊บต่อไปเราก็เอาเลขชี้กำลังที่อยู่ด้านนอกอีกคูณเข้ากับเลขชี้กำลังที่อยู่ด้านในถูกไหมคะอ่าเรามาดูกันอ่า เพราะฉะนั้นเราจะได้ สี่ ยกกำลัง สองคูณสองได้ สี่ ใช่ไหมคะ ส่วนด้วย สองคูณลบสิบ ได้ สอง ยกกำลัง ลบ เท่าไหร่คะ ยี่สิบ อ่า โอเค อ่า แล้วคราวนี้นักเรียนดูต่อนะคะ นักเรียนดูว่า อ่า เลขฐานตัวเนี้ยเหมือนกันยังคะ ยังใช่ไหม เพราะฉะนั้นเรามองดูซิว่าเราสามารถแปลงเลขฐานทั้งสองตัวเนี้ยให้เหมือนกันได้หรือไม่ อ่า คำตอบก็คือได้ถูกไหมคะ เราก็เอา เราก็มองเนาะว่าเราจะเอาเลขไหนเหมือนเลขไหนดี อ่า เพราะฉะนั้นเราต้องแปลงเลข สี่ ให้เป็นเลขยกกำลังฐานสองให้ได้ อ่า เรามาดูซิ สี่ เกิดจาก สอง ยกกำลังอะไรลูก สอง ยกกำลังสอง ใช่ไหมคะ แล้วทั้งหมดยกกำลังสี่อีกหนึ่งครั้ง อ่า ยกกำลังสี่ก็คือตัวนี้ นี่ ตัวนี้เนาะ อีกหนึ่งครั้ง ส่วนด้วย ส่วนด้วย สอง ส่วนด้วย สอง ยกกำลังลบ ยี่สิบ อ่า เพราะฉะนั้นเราจับเลขตัวนี้คูณกัน เลขชี้กำลังคูณกัน เราจะได้เท่ากับ สอง ยกกำลังสองคูณสี่ได้ แปด ส่วนด้วย สอง ยกกำลัง ยี่สิบ นะคะ ได้เท่ากับ สอง ยกกำลัง ยี่สิบ อ่า คราวนี้ นักเรียนคิดต่อนะคะ นักเรียนคิดต่อนะคะ อ่า ดูต่อ อ่า นักเรียนคิดต่อนะคะ ก็จะได้เป็น สอง ยกกำลัง แปด ลบกับ ลบ ยี่สิบ อ่า ได้เท่ากับ อ่ะ เราลองตั้งดูนะคะ แปด ลบกับลบ ยี่สิบ อ่า ลบลบตรงนี้จะกลายเป็นบวกใช่ไหม แปด บวกกับ ยี่สิบ ได้เท่ากับ ยี่สิบแปด นะคะ เพราะฉะนั้นคำตอบของเราเลยเท่ากับ สอง ยกกำลัง ยี่สิบแปด อ่า นี่คือคำตอบของเรา ตอบได้เลย ก็คือ สอง ยกกำลัง ยี่สิบแปด อ่า ข้อนี้ ไม่ยากเลยใช่ไหม <laughs> อ่า ดูข้อต่อไปนะคะ ดูข้อต่อไป อ่า ข้อต่อไปเรามาดูข้อที่สามนะคะ โจทย์บอกว่า สิบสอง ยกกำลังลบเจ็ด หารด้วย สาม ยกกำลังลบเจ็ด คูณ สี่ ยกกำลังลบเจ็ด อ่า เราก็เขียนลอกโจทย์ แล้วก็เขียนวิธีทำ แล้วก็ลอกโจทย์อีกหนึ่งครั้งนะคะ แล้วเราค่อยเริ่มทำนะ อ่า เรามาลองเริ่มทำกันดูนะ อ่า เขียนในให้อยู่ในรูปของเศษส่วน สิบสอง ยกกำลังลบเจ็ด หารด้วย สาม ยกกำลังลบเจ็ด คูณ สี่ ยกกำลังลบเจ็ด อ่า อ่าดูต่อนะ อ่ะแล้วคราวนี้นักเรียนสังเกตตรงนี้นะคะ สังเกตตัวส่วนนะคะ ด้านล่างเลขชี้กำลังเขาเหมือนกันถูกไหมลูก ถ้าเลขชี้กำลังเขาเหมือนกัน เราสามารถเขียนเขาให้เป็นแบบนี้ได้เลย ก็คือ เอาตัวฐานมาคูณกันนะคะ แล้วทั้งหมดยกกำลังลบเจ็ดเพียงตัวเดียว อย่างนี้ได้เลย อ่ะเพราะฉะนั้นนักเรียนดูนะคะ สามคูณสี่ได้เท่ากับอะไรลูก สิบสอง เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ เท่ากับ สิบสอง ยกกำลังลบเจ็ด ส่วนด้วย สิบสอง ยกกำลังลบเจ็ด ใช่ไหมคะ ด้านล่าง อ่า แล้วก็ได้แบบนี้ เพราะฉะนั้นเราลองคิดเลขสิว่า สิบสอง ยกกำลังลบเจ็ด หารด้วย สิบสอง ยกกำลังลบเจ็ด มีค่าเท่าไหร่ อ่า ตัวเลขยก อ่า เลขยกกำลังที่มีฐานเหมือนกันหารกันให้เอาเลขชี้กำลังมาลบกัน อ่า เพราะฉะนั้นเราจะได้เป็น ลบเจ็ด ลบกับลบเจ็ด ถูกไหมลูก เพราะฉะนั้นก็เลยได้เป็นลบเจ็ดบวกเจ็ดเท่ากับศูนย์ ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นคำตอบของเราก็คือมีค่าเท่ากับ สิบสอง ยกกำลังศูนย์ อ่า คำตอบของเราหรือเท่ากับ เท่ากับอะไร เท่ากับหนึ่งนั่นเอง เพราะฉะนั้นเราก็ตอบได้ว่าข้อนี้เท่ากับหนึ่ง อ่า โอเคไหมคะ ค่อยๆคิดนะคะ ไม่ยากเลย อันต่อไปเรามาดูข้อที่ห้านะคะ ข้อที่ห้า ลบหก อ่ะ โทษทีค่ะ หกกำลังลบ อ่ะ โทษที หกกำลังสิบเจ็ด หารด้วย สองกำลังสิบเจ็ด คูณ สามกำลังสิบหก เนาะ เท่ากับ อ่า ก่อนอื่นเราก็มาลองเขียนในรูปของเศษส่วนก่อนจะได้ดูง่ายขึ้นนะคะ อ่า ก็ได้เท่ากับด้านล่าง สองกำลังสิบเจ็ด คูณ สามกำลังสิบหก อ่า เราก็ดูต่อ นักเรียนก็คิดดูว่าเราสามารถแปลงให้ข้างบนเหมือนกับข้างล่างได้ไหม หรือจะทำให้ข้างล่างเหมือนข้างบนดี ตัวไหนสามารถทำได้ อ่า ก่อนอื่นถ้า ก่อนอื่นให้เราดูแบบนี้นะคะ ถ้าเราจะทำให้ข้างล่างเหมือนกับข้างบน เราต้องดูว่าเลขชี้กำลังเขาเท่ากันไหม ข้อนี้ไม่เท่า เราก็ไม่สามารถจับเลขฐานเขามาคูณกันได้ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นเราต้องทำข้างบนให้เหมือนข้างล่างให้ได้ อ่า ให้เลขฐานเขาเหมือนข้างล่างให้ได้ นักเรียนดูสิคะว่า หก ตัวเนี้ยเกิดจากอะไรคูณอะไรแล้วได้หกคะ อ่า หก เกิดจาก สอง คูณกับ สาม ถูกไหมคะ แล้วทั้งหมดยกกำลัง สิบเจ็ด เหมือนเดิม อ่า สองคูณสามแล้วทั้งหมดยกกำลังสิบเจ็ดเหมือนเดิมเนาะ ต่อไปส่วนด้วย ตัวเดิมค่ะ สองกำลังสิบเจ็ดคูณสามกำลังสิบหก อ่า คราวนี้ถ้าเราจะดึงวงเล็บออกทำยังไง แล้วก็เลขชี้กำลังคูณเข้าไปข้างในถูกไหมคะ คูณเข้ากับเลขชี้กำลังตัวเดิมข้างใน อ่า เราก็จะได้เท่ากับ สอง ยกกำลังสิบเจ็ดคูณสาม ยกกำลังสิบเจ็ด อ่า ส่วนด้วย ด้านล่าง ด้านล่างตัวนี้ ไม่มีเลขชี้กำลังที่อยู่ด้านนอก เราก็ดึงวงเล็บออก แล้วก็ใส่เลขเดิมได้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นจะเท่ากับ สองกำลังสิบเจ็ด คูณสามกำลังสิบหก อ่ะ คราวนี้นักเรียนดูต่อ พอได้ถึงบรรทัดนี้แล้วปุ๊บ ฐานเหมือนกันหารกันเลยใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้น อ่ะ ดูตัวแรก สองกำลังสิบเจ็ด หารสองกำลังสิบเจ็ด เราจะได้เท่ากับ สอง ยกกำลังศูนย์ใช่ไหมคะ สอง ยกกำลังศูนย์หรือมีค่าเท่ากับ หนึ่ง นั่นเอง คูณกับตัวนี้ สามกำลังสิบเจ็ด หารด้วย สามกำลังสิบหก ก็จะเป็น สามกำลังหนึ่ง ถูกไหมคะ หรือ อ่ะ หนึ่ง อ่ะ เพราะฉะนั้นเราคิดเลขต่อ จะได้เท่ากับ หนึ่ง คูณ สามกำลังหนึ่ง ได้เท่ากับ สาม เพราะฉะนั้นข้อนี้เราก็ตอบ สาม ได้เลย อ่า เข้าใจกันไหมคะ ถ้าไม่เข้าใจย้อนกลับไปดูใหม่ได้นะ อ่า ต่อไปเรามาดูข้อสุดท้ายวันนี้ ข้อที่เจ็ด อ่ะ ข้อที่เจ็ด A B อ่ะ A B กำลังสองทั้งหมดกำลังห้าคูณด้วย A กำลังสอง B ทั้งหมดกำลังห้า เมื่อ A ไม่เท่ากับศูนย์และ B ไม่เท่ากับศูนย์เนาะ นักเรียนเห็นโจทย์แบบนี้นักเรียนอย่าเพิ่งตกใจนะคะ มันอาจจะง่ายกว่าที่เราทำเป็นตัวเลขก็ได้นะ อ่า เรามาลองดูกันนะคะ แล้วก็ค่อย เราก็คิดช้าๆ ค่อยๆคิดเนาะ อ่ะ ห้า ตัวนี้อยู่ด้านนอก เราก็เอาจับคูณเข้าไปกับเลขชี้กำลังที่อยู่ด้านใน อ่า เพราะฉะนั้นเราจะได้ เราจะดึงวงเล็บออก เราก็จะได้เป็น a กำลังห้า b กำลังสิบ เขียนติดกันแบบนี้คือคูณนะคะ แล้วก็คูณกับ a กำลังสองคูณห้าได้สิบ b กำลังห้า อ่า คราวนี้นักเรียนก็ดูตัวที่ฐานเหมือนกัน ฐานเหมือนกัน อันนี้ก็ฐานเหมือนกัน กับฐานเหมือนกัน ถูกไหมคะ เราก็จับมาคูณกัน ถ้าเลขยกกำลังที่ฐานเหมือนกันคูณกัน เราต้องเอาเลขชี้กำลังมาทำอะไรกันคะ บวกกันถูกไหมลูก เพราะฉะนั้น a ตัวนี้ a กำลังห้ากับ a กำลังสิบ เราก็จะได้เท่ากับ a ยกกำลัง สิบห้า อ่า b ยกกำลังอะไรคะ สิบบวกห้าเหมือนกันได้ สิบห้า อ่า เพราะฉะนั้นคำตอบของเราก็จะได้เท่ากับ อ่า ถ้าเลขชี้กำลังเหมือนกัน ถูกไหมคะ ให้เราจับเลขฐานเขามาคูณกัน เราก็จะได้เท่ากับ a คูณ b ทั้งหมดยกกำลัง สิบห้า นี่คือคำตอบของเราค่ะ ตอบว่า a คูณ b ยกทั้งหมดยกกำลัง สิบห้า เมื่อ อย่าลืมนะคะ เมื่อ a ไม่เท่ากับ ศูนย์ และ b ไม่เท่ากับ ศูนย์ นะคะ อ่า ค่อยๆทำนะคะ ครูเชื่อว่านักเรียนทำได้ อ่า ต่อไปเรามาลองทำแบบฝึกหัดกัน อ่า เป็นการบ้านนะคะ แบบฝึกหัด ห้าจุดสอง หน้า สองร้อยห้าสิบสอง นะคะ อ่า ให้นักเรียนทำ สอง สี่ หก แปด สี่ ข้อนะคะ โอเค ถ้านักเรียนไม่เข้าใจตรงไหนสามารถถามครูได้นะคะ ไม่ว่าจะใน ไลน์ ในเฟซ หรือคอมเมนต์ด้านล่างคลิปก็ได้เนาะ อ่า โอเค สำหรับวันนี้เอาไว้แค่นี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ